เออ
ว้าวพี่ต้นถึงแล้ว
มันน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ที่วันนี้ทุกคนหันมาสนใจลงทุน trading
อันนี้ไม่ใช่
โอ้มีรถอันนี้ด้วยอ่ะลูก รถอวกาศ
แล้วจะไปกินข้าวที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ Where are you going, guys? Guys, come here. ลูกจะไปไหน อย่าไปใกล้คนนะลูก อย่าไปใกล้คนนะ ตรงนี้ก็มีที่ถ่ายรูปสวยๆนะคะทุกคน สวยมาก อันนี้เป็นร้านอาหารที่เป็น hidden place นะคะ ที่อยู่ที่หนองจอก สวยมากเลยเด็กๆ come here this way.
ไปถ่ายรูปกันนะ ถ่ายรูปกัน
โอเค โอ้โห มีบ้านต้นไม้ด้วยเหรอลูก ว้ายมีน้ำตกด้วย เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวค่อยมาดู
ได้ไหมไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาดู ขอทางพี่เขาหน่อยลูก
ดู
ดู โอ้ สนุกใหญ่เลยนะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนลงมาก่อน
ขอให้จับ
บอกก็ไม่รู้จัก
เขาบอกว่าเขาไม่ให้จับ
ไม่ให้จับ Be careful นะ
เป็นทหารใส่ลูกให้หนูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าป๊าอย่าเขาว่า ไม่อยู่ไหนแม่
มันเป็นเรือไงลูก
ไอ้ผี
ระวังระวัง
มันลื่น
มันลื่นไงลูกระวัง
Let's go.
Let's go ไหนระวังมันลื่นไม่ต้องวิ่ง ไม่วิ่งครับ อย่าลื่น
ไปแล้วไปหา
วางออกไปมันติดแมง ปลาถุงขาวก็มีลูก โอ๊ยป๊าป๊า take picture หน่อย เรายืนถ่ายรูป
ไม่เห็นอ่ะ
ยืนถ่ายรูป
จะไปกินตรงไหน ได้ใช่ไหม เจตจอย
ไหนอ่ะอ๋ออยู่ตรงนั้น โอ้โหไหวไหมไหวไหม โอ้ยลูกจับแน่นๆนะ จับแน่นๆนะลูก
เท่าไหร่
มาม่าปล่อยแล้วนะ มาม่าปล่อยลูกแล้วนะ
คืออะไรอะ
กระดิ่งถ้าของ เคนโตสนุกไหม มันมีปลาเยอะเหรอลูก
ช่วยแรง
ให้พี่โมทำสิ พี่โมระวังนะลูกอย่าทำแรงลูก หมุนด้วย